สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ UpSwing เศรษฐกิจดีๆกับแอนชมพูนุชภัทรคจีกันเช่นเคยนะคะเช้าวันนี้ค่ะ UpSwing อยากจะชวนทุกๆคนนะคะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของภาษีและโครงการคนละครึ่งค่ะเพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเรียกได้ว่าเป็นสัปดาห์แรกของการใช้วงเงินในโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ซึ่งก็มีคำถามมามากมายนะคะโดยเฉพาะจากกลุ่มผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าที่ยังคงมีความกังวลค่ะว่าการเข้าโครงการคนละครึ่งนั้นจะทำให้พวกเขานั้นเสียภาษีย้อนหลังหรือไม่นะคะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะมีพ่อค้าแม่ค้าบางรายนะคะมีการโพสต์ข้อความออกมาบอกว่าพวกเขาโดนเรียกเก็บภาษีย้อนหลังหลักหมื่นหลักแสนบาทกันเลยทีเดียวค่ะก็ทำให้ผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าหลายคนมีความกังวลแล้วก็ไม่กล้าที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งในเฟสนี้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ค่ะ UpSwing ของเรานะคะจะพาทุกๆคนไปทำความเข้าใจแล้วก็ตอบคำถามข้อสงสัยกันแบบชัดๆเลยนะคะว่าการเข้าโครงการคนละครึ่งแล้วเราจะต้องเสียภาษีหรือไม่ค่ะ
เบื้องต้นเราจะแบ่งคนออกเป็นสองกลุ่มก่อนนะคะนั่นก็คือกลุ่มของผู้บริโภคที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งตรงนี้จะต้องเสียภาษีเงินได้หรือไม่กับอีกกลุ่มนึงค่ะก็คือกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการที่เข้าร่วมกับโครงการคนละครึ่งนะคะรายได้ที่ได้มาจากการขายสินค้าหรือบริการต่างๆมาคำนวณเป็นภาษีเงินได้หรือไม่นะคะไปดูคำถามแรกกันเลยค่ะนั่นก็คือกลุ่มผู้บริโภคที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งนะคะตรงนี้ไม่ต้องเสียภาษีเงินได้ค่ะโดยข้อมูลจากกรมสรรพากรนะคะที่มีการอ้างอิงตามกฎกระทรวงพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะก็ระบุนะคะว่าผู้ที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งไม่ว่าจะเฟสใดนะคะจะไม่สามารถใช้สิทธิ์ช็อปดีมีคืนอันนี้หลายๆคนทราบกันแล้วและส่วนลดหรือรายได้ส่วนที่ได้จากโครงการคนละครึ่งที่ผู้บริโภคได้รับจากรัฐบาลให้ถือเป็นรายได้ที่ต้องนำไปคำนวณภาษีเงินได้ค่ะแต่ว่าคณะรัฐมนตรีและกระทรวงการคลังนะคะได้มีความเห็นชอบให้ยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับคนที่ได้รับเงินจากมาตรการช่วยเหลือของรัฐบาลค่ะโดยจะมีการยกเว้นภาษีสำหรับเงินที่ได้รับในปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเงินที่ได้รับในปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะเพราะฉะนั้นสำหรับผู้บริโภคนะคะที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของภาษีนะคะแต่คำถามที่สองในกลุ่มของผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งตรงนี้ล่ะค่ะที่หลายคนกำลังกังวลนะคะว่าจะถูกเรียกเก็บภาษีย้อนหลังหรือไม่นะคะตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าพ่อค้าแม่ค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งจะต้องมีภาระภาษีนะคะโดยรายได้จากการขายนั่นก็คือยอดขายปกติแล้วก็ยอดขายคนละครึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยหมายถึงยอดขายที่ได้รับจากผู้ซื้อหรือว่าลูกค้านะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่ได้รับจากรัฐบาลรายได้เหล่านี้นะคะจะถือว่าเป็นเงินได้ ที่ต้องนำมาคำนวณภาษีตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บ แปด แต่ถ้าเกิดว่ามีรายได้ถึงเกณฑ์ที่จะต้องยื่นภาษีทั้งแบบพงดเก้าสิบสี่ยื่นภายในเดือนกันยายนนะคะแล้วก็แบบพงดเก้าสิบที่ต้องยื่นภายในเดือนมีนาคมของปีถัดไปโดยเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษีนะคะก็คือถ้าเป็นคนโสดมีรายได้เกิน หกหมื่น บาทต่อปีคนมีคู่สมรสไม่ว่าจะมีรายได้ฝ่ายเดียวหรือว่าทั้งสองฝ่ายรวมกันแล้วเกิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทคนที่มีเงินได้ตามข้อที่ระบุเอาไว้เนี่ยนะคะสามารถหักค่าใช้จ่ายตามความเป็นจริงหรือหักเป็นการเหมาในอัตรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ และหักค่าลดหย่อนได้ตามที่กฎหมายกำหนดค่ะแต่ว่าสิ่งที่บรรดาพ่อค้าแม่ค้าต้องระมัดระวังนะคะก็คือถ้ายอดขายหรือว่ามีรายรับเกิน หนึ่งล้านแปดแสน บาทต่อปีผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้านะคะจะต้องไปจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มและเสียภาษีมูลค่าเพิ่มนำส่งให้กรมสรรพากรค่ะโดยจะต้องจัดทำรายงานภาษีขายรายงานภาษีซื้อเพื่อที่จะยื่นแบบภพสามสิบนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มทุกเดือนแล้วก็ต้องชำระเงินภายในวันที่สิบห้าของเดือนถัดไปด้วยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะสรุปง่ายๆก็คือถ้าเป็นผู้บริโภคที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งไม่ต้องเสียภาษีในส่วนของเงินที่ได้รับจากรัฐบาลผ่านโครงการคนละครึ่งนะคะแต่อาจจะต้องมีการยื่นแบบหรือว่ากรอกในแบบการเสียภาษีแต่ว่าในส่วนของผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าที่มีรายได้จากการขายสินค้าถึงแม้ว่าจะโครงการคนละครึ่งหรือไม่คนละครึ่งนี่นะคะถ้ามีรายได้ถึงเกณฑ์ก็จะต้องชำระภาษีหรือว่าเสียภาษีตามกฎหมาย ไปดูอีกเรื่องนึงนะคะเป็นเรื่องที่สมาคมประกันชีวิตไทยค่ะเขาได้ออกแนวปฏิบัติการให้ความคุ้มครองการประกันสุขภาพสำหรับผู้เอาประกันภัยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของบริษัทประกันชีวิตนะคะโดยบริษัท โดยบริษัทประกันชีวิตนั้นจะให้การชดเชยค่ารักษาพยาบาลและค่าชดเชยรายวันสำหรับผู้เอาประกันที่ป่วยเป็นโควิดก็ต่อเมื่อมีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์เท่านั้นค่ะเรื่องนี้นะคะเราได้สอบถามไปยังทางคปภ.นะคะโดยนายอาภากรปานเลิศผู้ช่วยเลขาธิการสายกำกับผลิตภัณฑ์ประกันภัยสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภ.ค่ะก็ชี้แจงในเรื่องนี้นะคะโดยบอกว่าการออกประกาศดังกล่าวเป็นเพียงการชี้แจงแนวทางปฏิบัติของบริษัทประกันให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันและสอดรับกับประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องแนวทางปฏิบัติสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ในการให้คำแนะนำผู้ป่วยและการจัดบริการผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แบบ Home Isolation ฉบับปรับปรุงเมื่อวันที่ สี่ มกราคมค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ทำความเข้าใจกับคปภ.
สมาคมประกันวินาศภัยไทย สมาคมประกันชีวิตไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันแล้วนะคะซึ่งแนวทางปฏิบัติดังกล่าวค่ะ ไม่ได้เป็นการปรับลดเงื่อนไขความคุ้มครองในกรมธรรม์แต่อย่างใดนะคะ ผู้เอาประกันถ้าป่วยโควิด สิบเก้า ก็ยังสามารถเคลมได้ตามเงื่อนไข อย่างเช่น ถ้ามีการติดเชื้อแบบไม่แสดงอาการ หรือว่ามีอาการเพียงเล็กน้อย แล้วก็ต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน หรือว่ารักษาผ่านระบบ Home Isolation หรือว่า Community Isolation นะคะ ตรงนี้ก็ยังสามารถไปเคลมได้โดยการรับการรักษาในกลุ่มของผู้ป่วยนอกนะคะ ส่วนผู้ป่วยที่จะเข้ารับการรักษาเป็นผู้ป่วยในในโรงพยาบาลนะคะ ก็จะต้องมีความจำเป็นทางการแพทย์ และมาตรฐานทางการแพทย์ตามหลักเกณฑ์ของกระทรวงสาธารณสุข ข้อใดข้อหนึ่งดังต่อไปนี้นะคะ นั่นก็คือต้องมีอาการไข้สูงกว่า สามสิบเก้า องศาเซลเซียส นานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือมีอาการหายใจเร็วมากกว่า ยี่สิบห้า ครั้งต่อนาทีในผู้ใหญ่ส่วนระดับออกซิเจนในเลือดนะคะ จะต้องมีระดับน้อยกว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือมีโรคประจำตัวที่มีการเปลี่ยนแปลง หรือจำเป็นต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิดตามดุลพินิจของแพทย์ สำหรับเด็ก ถ้ามีอาการหายใจลำบาก ซึมลง ดื่มนมหรือว่าทานอาหารน้อยลง ตรงนี้ก็เข้าข่ายหลักเกณฑ์ที่จะต้องเข้ารับการรักษาเป็นผู้ป่วยในนะคะ ทั้งนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบันมีความรุนแรงลดลงนะคะ ทางกระทรวงสาธารณสุขเขาก็เลยมีการปรับแนวทางปฏิบัติให้สอดคล้องกับสถานการณ์ ซึ่งหน่วยงานด้านประกันนะคะ ทั้งคปภ.สมาคมประกันชีวิตไทย แล้วก็สมาคมประกันวินาศภัยไทย ก็เลยต้องปรับแนวทางปฏิบัติให้สอดคล้องกับประกาศดังกล่าวด้วย เพื่อให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะ
คือคือเรื่องนี้เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับได้มีการปรับมาตรฐานทางการแพทย์ในการดูแล ผู้ป่วยโควิดนะครับเมื่อวันที่เข้าใจว่าประกาศออกมาเมื่อวันที่สี่มกราที่ผ่านมานะครับ พอในช่วงปลายเดือนมกราเนี่ยทาง ทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเนี่ยก็ได้เชิญสำนักงานคปภ.นะครับสมาคมประกันชีวิต สมาคมประกันวินาศภัยไปหารือร่วมกันนะครับเนื่องจากว่ากรมธรรม์ประกันภัยกรมธรรม์สุขภาพกรมธรรม์โควิดเนี่ย
ค่ะ
เราเขียนมาตรฐานไว้ค่อนข้างคงที่ในเรื่องของการดูแลสุขภาพทั่วไปนะครับ
ค่ะ
เอ่อมีเอ่อเราแบ่งในกรมธรรม์เนี่ยมีการแบ่ง ผู้ป่วยออกเป็นสองลักษณะก็คือคุ้มครองผู้ป่วยนอกเป็นอย่างไรผู้คุ้มครองผู้ป่วยในเป็นอย่างไรนะครับแต่ตอนนี้มาตรฐานทางการแพทย์ ของการดูแลผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยก็จะมีการปรับให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์ นะครับนะเอ่อเมื่อตอนกลางเมื่อตอนกลางปีที่แล้วก็ก็มีปรับการปรับครั้งหนึ่งและเราก็ เอ่อปรับการ ปรับการดูแลนะครับผู้เอาประกันภัยที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยเอ่อที่ได้รับความคุ้มครองจากกรมธรรม์เนี่ยให้สอดคล้องกับมาตรฐานทางการแพทย์
ค่ะ
ทั้งนี้ก็เพื่อจะ เพื่อที่จะให้ผู้เอาประกันภัยได้เคลมได้สะดวกนะครับ ซื้อประกันภัยไปแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะได้เคลมจากบริษัทประกันภัยได้นะครับ
อืม
ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับ มาตรฐานทางการแพทย์ใหม่ที่กระทรวงสาธารณสุขออกมาเนี่ยนะครับ เราก็มีการปรับในเรื่องของการดูแลผู้เอาประกันภัยให้สอดคล้องกับมาตรฐานทางการแพทย์ เพื่อที่จะได้ผู้เอาประกันภัยจะได้ใช้สิทธิ์ได้สะดวกขึ้น ซึ่งอันนี้เป็นประโยชน์กับผู้เอาประกันภัย นะครับ
ค่ะ
เป็นกับผู้เอาประกันภัย เพราะ เอ่อ ถ้าเผื่อเงื่อนไขของกรมธรรม์นะเขียนไปทางนึง แล้วก็ เอ่อ มาตรฐานทางการแพทย์ดูแลผู้ติดเชื้อโควิดอีกทางนึงเนี่ย ความไม่สะดวกมันก็จะเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเมื่อไม่มีการพูดคุยกันไว้ก่อน
ค่ะ
พอมีการพูดคุยกันไว้เนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ผู้เอาประกันภัยเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ได้ ได้ตามกรมธรรม์ได้อย่าง ได้อย่างสะดวกมากขึ้นนะครับ ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า สำนักงานคปภ.เอ่อ สมาคมประกันชีวิต หรือสมาคมประกันวินาศภัยไม่ได้ลดความคุ้มครองตามกรมธรรม์ที่ ที่ผู้เอาประกันภัยซื้อไปนะครับ แต่ที่ทำเนี่ยทำให้มันสะดวกมากขึ้น เป็นแนวทางในการ ในการดูแลผู้เอาประกันภัยและผู้ติดเชื้อโควิดในแนวทางเดียวกันนะครับ ทำให้ ทำให้สามารถใช้สิทธิ์ได้สะดวกขึ้นครับ
ค่ะ แต่ว่าไม่ได้เป็นการปรับลดเงื่อนไขความคุ้มครอง เพียงแค่มีการปรับหลักเกณฑ์ให้สอดรับกับมาตรฐานทางการแพทย์ที่มีการกำหนดขึ้นมา ให้สอดรับกับสถานการณ์ปัจจุบันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ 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 อย่างเช่นเรื่องของ Home Isolation Community Isolation หรือ Hospital อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็เป็นมาตรฐานทางการแพทย์ใหม่นะครับ ซึ่งไม่มีไว้ในกรมธรรม์เลยนะครับ ถ้าเพื่อ ถ้า ถ้าผู้เอาประกันภัยที่ไป ได้รับการดูแลจากหน่วยเหล่านี้นะครับ ทุกวันนี้ก็ยังใช้สิทธิ์ได้นะครับ Home Isolation เอ่อ Hospital นะครับ Community Isolation ทุกอย่างก็สามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับ เอ่อ ในเรื่องของ Home Isolation กับ Community I I I เอ่อ Community Isolation เนี่ย อันนี้ผู้เอาประกันภัยเนี่ยก็สามารถใช้สิทธิ์ เอ่อ จากเงื่อนไข โอ พี ดี นะครับ หรือผู้ป่วยนอก ส่วนในกรณีของ Hospital ในกรณีที่ เอ่อ เอ่อ ผู้ ผู้ติดเชื้อโควิดที่อยู่ในข่าย ห้า ห้าข้อ ที่ทางสาธารณสุขประกาศเนี่ยนะครับ อันนี้เนี่ยส่วนนี้เนี่ยทางสาธารณสุขบอกว่าจะต้องดูแลผู้ป่วย ในโรงพยาบาลหรือ Hospital ในกรณีที่โรงพยาบาลเต็ม อันนี้เนี่ยผู้ ผู้เอาประกันภัยที่เป็นผู้ป่วยนะครับ ก็สามารถใช้สิทธิ์ ตามผู้ ตาม ตามสัญญาของผู้ป่วยในได้ และก็ยังสามารถที่จะเรียกร้อง เอ่อ ค่าชดเชยต่างๆที่ซื้อไว้นะครับ ตามเงื่อนไขกรมธรรม์ได้เช่นเดิมครับ
และล่าสุดค่ะก็มีการเปิดตัวแอปพลิเคชันขึ้นมาแอปพลิเคชันหนึ่งที่เป็นแอปพลิเคชันฝีมือคนไทยนะคะ ที่ได้รวบรวมเอาฟังก์ชันต่างๆของแอปพลิเคชันยอดนิยมทั่วโลกมาอยู่ในแอปเดียวค่ะ
แอปพลิเคชัน Smart Plus นะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่พัฒนาขึ้นโดยบริษัท Buy Smart Plus จำกัดค่ะ ที่ต้องการพัฒนาแอปพลิเคชันที่รวบรวมฟังก์ชันที่เป็นจุดเด่นของหลายๆแอปพลิเคชันยอดฮิต เข้ามาตอบโจทย์กลุ่มผู้ประกอบการขายสินค้าออนไลน์ค่ะ โดยฟังก์ชันที่จัดเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการรับส่งข้อมูล ฟังก์ชันการโทรหากันได้นะคะ การตั้งห้องประชุมกลุ่ม การอัปโหลดคอนเทนต์วิดีโอค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีเหรียญรางวัลจากการทำธุรกรรมที่สามารถสะสมเพิ่มมูลค่าได้ ทั้งยังถอนแล้วก็โอนให้กันได้ด้วย นอกจากนี้นะคะยังเปิดพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประกอบการ ให้นำสินค้ามาฝากขาย เปิดร้านค้าได้ฟรีค่ะ โดยทางแอปนั้นจะช่วยโปรโมทร้านค้าและสินค้าให้ฟรีค่ะล่าสุดนะคะมีสินค้ามากกว่า หนึ่งร้อย รายการเข้าร่วมแล้ว โดยตั้งเป้าหมายนะคะว่าจะเป็นเหมือนร้านค้าซูเปอร์มาร์เก็ตออนไลน์ในอนาคตค่ะ โดยไตรมาสแรกนะคะคาดว่าจะมีผู้ใช้งานอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านราย ผู้ที่สนใจนะคะก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ได้จากทั้ง Play Store หรือว่า App Store ค่ะ
ก็ต้องยอมรับนะคะว่าในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีหรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆ คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ UpSwing ในช่วงเช้าวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้ผ่านทาง YouTube Channel แล้วก็ Facebook Fanpage Ch3ThailandNews ค่ะ ส่งข้อความมาพูดคุยทักทายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ทางด้านล่างของคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันชมพูนุช ภัทรกจีลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ